สวัสดีครับ ผมครูเบียร์นะครับ สอนเคมีที่ครูตู่นะครับ วันนี้เอ่อน้องๆส่วนใหญ่ที่เรียนหมอครับมีคำถามว่าทำไม Chemistry ต้องใช้นะครับ เวลายื่นเกรดเข้าหมอสำคัญกว่าทุกๆวิชาใน Science นะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนี้กัน โอเคครับ สิ่งหนึ่งที่เด็กที่จะเรียนหมอเนี่ยเขาจะต้องใช้ก็คือเป็น general theory หรือทฤษฎีพื้นฐานในทุกอย่างที่เป็นวิทยาศาสตร์ แล้ว Chemistry เป็นพื้นฐานทั้งหมดเลยครับ เป็นพื้นฐานในการอธิบาย bio พื้นฐานในการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ biomolecule ทั้งหมด แล้วก็อธิบายความสัมพันธ์ต่างๆ ในในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ไม่เข้าใจ Chemistry ในระดับพื้นฐาน มันจะเรียนแล้วก็งงครับ ทีนี้ใน Chemistry เนี่ย เวลาที่เราอธิบายเนี่ย มันคือการอธิบาย everything in universe นะครับ เราพยายามจะอธิบายพื้นฐานของโครงสร้างตัวเราเอง ของโต๊ะ ของตัวบอร์ด ของพลาสติกนะครับ ของทุกอย่าง ลองจินตนาการว่าในโลกใบนี้หรือจักรวาลเนี่ยทำมาจากเลโก้ชิ้นเล็กๆอะครับ ซึ่งในในพื้นฐานของเคมีเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คือพวกอะตอมนะครับ เราพยายามจะรู้ว่าอะตอมเนี่ย interact กันยังไง มีการต่อกันจุดไหนบ้างนะครับ เหมือนคนที่เราไปคุยด้วยเขาไม่มีความรู้เลย เขาบอกว่าควรจะต้องกินคอลลาเจนตัวนี้ตัวนี้ โดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคอลลาเจนมีหลาย type มีหลายชนิดนะครับ เราอาจจะกินเข้าไปแล้วไม่ตรงกับจุดที่เราต้องการแก้ อย่างตัวคอลลาเจนเองเวลาหมอต้องการแนะนำเนี่ยเขาต้องการจะเข้าใจพื้นฐานของการสร้างคอลลาเจนใช่ไหมครับ มันก็เป็นเหมือนตัวชิ้นต่อเลโก้ครับ ตัวคอลลาเจนจะเป็นเหมือนเลโก้ที่ต่อมาให้เป็นบล็อกมาแล้ว แต่ว่าวิธีการต่อเนี่ยมุมองศาของการจุดเชื่อมต่อต่างๆ bonding เนี่ยมันจะอยู่ในเคมีหมดเลย แปลว่าถ้าเกิดคนที่จะเรียนหมอเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีพื้นฐาน terminology หรือคำเรียกต่างๆ เกี่ยวกับเคมีทั้งหมดนะครับ ต้องเข้าใจเป็นพื้นฐานก่อนครับ ส่วนต่อไปเนี่ยสิ่งที่น้องน้องๆนะครับ เด็กๆต้องการเรียนหมอนะครับ ต้องใช้ก็คือ soft skill ส่วนของ Chemistry เนี่ยจะเป็นตัวสอนเด็กในเรื่องของวิธีคิด soft skill ที่เรียกว่า deductive reasoning นะครับ การให้เหตุผลที่เป็นระบบวิทยาศาสตร์สูงนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนทั่วๆไปนะครับ เวลาที่เขาให้เหตุผลกันเนี่ย เราไม่ได้ฝึกมาจะเป็นการทำ inductive reasoning นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคนที่จะเป็นหมอเนี่ยแล้วไม่มีส่วน deductive อะจะทำให้เกิดการวินิจฉัยโรคผิดทำให้วินิจฉัยโรคผิดปุ๊บก็จะรักษาคนไข้ผิดนะครับเราเสียชีวิตได้งั้นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจหลักการของ deductive กับ inductive reasoning กัน สมมติว่าเรามีคุณหมอคนหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นคุณหมอที่เป็น inductive คือเวลาเขาไปเจอคนไข้เนี่ย สมมติว่าเขาไปตรวจเจอคุณลุงคนหนึ่งนะครับ คุณลุงคนไข้คนนี้เขามีอาการเจ็บขามา แล้วเขาก็อาจจะคิดว่า อ๋อ เขาน่าจะเป็นโรคเกาต์หรือเปล่า เราไปตรวจเจอนะครับ อาจจะไปดูผลเลือดปุ๊บมีค่ายูริกสูง เขาอาจจะรู้สึกว่า อ๋อ เขาไปเห็นจุดความสัมพันธ์ละ มีเป็นโรคเกาต์นะครับ ก็ต้องมีเจ็บขา มีการบวมนะครับ แล้วก็มีกรดยูริก เขาก็จะเริ่ม conclusion หรือสรุปว่า อ๋อ เป็นโรคเกาต์ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองมองความสัมพันธ์ของจุด สาม จุดเนี่ยครับ เป็นตัวแทนของเอ่อสิ่งที่เราไปเห็นมาจากผลการทดลองบ้าง หรือว่าจากที่หมอเขาไปวินิจฉัยโรคมาเนี่ย เราอาจจะคิดว่าเขาเป็นโรคเกาต์หรือว่าเป็นสามเหลี่ยมนะครับ มันมีความสัมพันธ์ของตัวจุด สาม จุดนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมก็ได้ครับ คือคนทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะสรุปว่าเป็นสามเหลี่ยมไปละ แค่เจ็บขาปวดขานะครับตรงข้อ ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นโรคอื่น ซึ่งโรคอื่นก็เปรียบเสมือนกับรูปวงกลมทำให้คุณหมอ conclusion ผิดได้ ถ้าเกิดคุณหมอคนเนี้ยเขาไปเจอคนไข้คนที่สองนะครับแล้วก็เจออาการคล้ายๆกัน คนไข้คนนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นเกาต์แต่อาจจะเป็นโรคอื่น เช่น อาจจะเป็นเบาหวานนะครับ เพราะว่าหวานเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อปลายประสาทอักเสบได้ เพราะมีน้ำตาลเยอะ พอมันปลายประสาทอักเสบคนไข้ก็จะมีอาการคล้ายๆกันทำให้เกิดการ conclusion ผิดในความสัมพันธ์ของไอ้จุด สาม จุดนี้นะครับฉะนั้นใน chemistry เนี่ย สิ่งที่เราต้องการสอนเด็กคือเราต้องการสอน general theory หรือว่าทฤษฎีพื้นฐานในทุกอย่างนะครับ มันจะเป็นการอธิบายทฤษฎีพื้นฐาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กเขาจะได้เนี่ยเขาจะได้ทฤษฎีของวงกลม แล้วเขาก็จะได้ทฤษฎีของสามเหลี่ยม หรืออาจจะมีรูปแบบเป็นดาวเป็นอะไรก็ได้ครับ เป็นทฤษฎีพื้นฐานหลายๆอย่าง ทีนี้เวลาที่คุณหมอที่มีวิธีคิดแบบ deductive เนี่ยเขาไปเห็นจุด สาม จุดเนี่ยเขาจะยังไม่เกิดการ conclusion เขาจะไล่เช็คต่อนะครับ บางทีเขาอาจจะต้องไปเช็คว่า เอ๊ะไอความสัมพันธ์ของจุดที่เขาเห็น สาม จุดเนี้ย มันอาจจะเป็นสามเหลี่ยม หรืออาจจะเป็นจุด สาม จุดวงวงกลมเนี่ย แต่เขารู้ว่าอ่ะถ้ามันจะเป็นโลกแบบวงกลมใช่ไหมครับ มันก็ควรจะต้องมีความสัมพันธ์คือจุดสีดำ เขาอาจจะต้องไป test อะไรบางอย่างเพิ่มนะครับ อาจจะไปตรวจเช็คผล test จากเลือดในค่าอื่นเพิ่ม เขาบางทีเขาอาจจะลืมเช็คไป มันทำให้เขาได้ความสัมพันธ์เป็นแบบวงกลม เขาอาจจะ conclusion ได้ถูกขึ้นนะครับแทนที่จะไปเห็นคนไข้คนที่แล้ว แล้วเกิดอาการคืออาจจะเพลียหรือเหนื่อยล้าแล้ว conclusion ผิดไปเลย ประมาณนั้นครับ นี่คือสิ่งที่เด็กที่เรียน chemistry เขาจะได้ คือเรื่องของการให้เหตุผลเป็นระบบ แล้วก็ใช้พื้นฐานวิทยาศาสตร์ที่เป็น fundamental จริง ๆ ก็ท้ายคลิปนี้ครับ ผมอยากจะให้น้องๆที่ต้องการเรียนเป็นหมอครับ ลองให้ความสำคัญกับ chemistry ตั้งแต่เด็กนะครับ เพราะว่า chemistry จะมีพื้นฐานอย่างที่บอกคือทั้ง soft skill การให้วิธีคิดแบบเชิงเหตุและผลที่เป็นระบบนะครับ แล้วก็ ให้วิธีการในการอธิบายนะครับ ทั้งในเรื่องของ particle ที่มีศัพท์เฉพาะนะครับ หลาย ๆ อย่างต้องการเวลาในการ take time สูงมากนะครับ ถ้าเกิดเด็กคนไหนที่อยากเป็นหมอแล้วรู้ตัวเร็วนะครับ ก็พยายามที่จะฝึก Chemistry ให้ดีครับ เพราะว่าเวลามหาลัยเขาจะเลือกเด็กเข้าไปเนี่ย เขาจะดูที่ chem เป็นอันดับแรกนะครับ อย่างน้อยก็ต้องได้ A star แหละ ถ้าเป็น Top University นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลดหลั่นมาก็คงต้อง A อย่างเดียวนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็รบกวนฝากผลงานการสอนไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ